สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง A_rider นะครับผม นี่อาจจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับไรเดอร์ ลูกค้าและร้านค้า ที่ใช้บริการของแอป Robinhood นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทางบริษัท SCBX นะครับผู้ให้บริการแอป Robinhood นะครับ ตอนนี้นะครับ ได้มีการชะลอการยุติการให้บริการของแอป Robinhood ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับบริษัท SCBX จำกัดมหาชนแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่า คณะกรรมการบริษัทได้มีมติอนุมัติให้เลื่อนการยุติให้บริการส่งอาหารของแอปพลิเคชัน Robinhood ออกไปเนื่องจากบริษัทอยู่ในระหว่างการพิจารณาข้อเสนอ เข้าซื้อกิจการทั้งหมดของผู้ที่สนใจซึ่งมีจำนวนมากกว่าที่คิดไว้ โดยยังคงยุติการให้บริการส่วนอื่นตามข้อกำหนดเดิมคือในวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้บริษัทยังคงมีความตั้งใจและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้แอปพลิเคชัน Robinhood ซึ่งเกิดขึ้นจากการพัฒนาของคนไทยเพื่อคนไทยมีโอกาสที่จะได้ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน อันจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่ม ทั้งผู้บริโภคร้านค้าและผู้ขับขี่ Robinhood ทุกคน สำหรับข่าวนี้นะครับก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับตัวไรเดอร์เองนะครับหรือแม้แต่ร้านค้าหรือว่าลูกค้านะครับที่ใช้บริการของแอป Robinhood นะครับ แต่ ในส่วนของไรเดอร์นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้บริษัทอาจจะยังไม่ยุติการให้บริการนะครับ แต่ภายภาคหน้าก็อาจจะไม่แน่นะครับ คนที่เป็นไรเดอร์จริงๆนะครับส่วนมากเขาจะ มีแอปพลิเคชันหลายตัว เพื่อ เวลาที่ตัวหนึ่ง ให้บริการไม่ได้หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งเกิดในกรณีเหมือนของ Robinhood นะครับคือได้ปิดตัวลงอย่างเงี้ยเราก็ยังมี แอปพลิเคชันอื่นให้เราได้ทำมาหากินนะครับก็อยากฝากไว้นะครับว่าอย่าประมาทนะครับ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ายิ่ง Robinhood ไม่ปิดตัวนะครับเราก็ควรจะหาสมัครตัวแอปพลิเคชันอื่น เผื่อเอาไว้นะครับ หรือแม้แต่เราวิ่ง แอปพลิเคชันอื่นเป็นหลักนะครับอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าในแอปบางตัวที่มันไม่ดีเราก็ยังสามารถที่จะเลือกงานทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝาก ไว้เท่านี้นะครับผม